นี่คือ feastable ช็อกโกแลตของ Mr.Beast
ต่อไปนี่อะไรนะ Crunch
Crunch
กรอบ
ชิ้นละ360เลยเหรอเนี่ย
ใช่ มันนำเข้าไง
ใช่
สั่งซื้อมาจากไหนเนี่ย
ไม่บอกแล้วกัน
อ๋อ
เพราะไม่ได้อะไรจากเขา
อ๋อคือถ้าอยากได้ก็สั่งซื้อผ่านเราเลย
<laughs>
อันนี้นี่ texture เป็นอย่างนี้
วิ
texture มันเป็นแบบโกโก้ครันช์เลยนะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ตรงนู้นทำไมมันมีคำว่าแชร์ มีคำว่าอ่ะดึงออกมาทั้งแท่งได้ไหมอยากรู้ว่า
มันก็มีคำว่าแชร์กับอะไรนะ
อ๋อ มันมีคำว่า dever
อ๋อคืออันเนี้ยแบ่งคนอื่น
เออ
อันเนี้ยคือ มันทำกิมมิคให้เด็กสนใจเอาแชร์แล้วกันนะแล้วก็พ่อก็เอา
<laughs> เออ <laughs>
อะไรลองดูดิ
ด้านหลังมันเป็นถั่ว เป็นถั่วหรือเป็นอะไร
นะเป็นไง
เป็น
มันจะกรอบๆข้างใน
พ่อขอดู รสชาติล่ะ
อืม
ก็ช็อกโกแลต
ก็เหมือนที่ดีเจบอกรสชาติมันช็อกโกแลตแต่มันมีฟัน
ไม่เขามีคำเคลมว่าดีกว่าอะไรนะของแบรนด์อะไรนะเฮอร์ชี่ใช่ไหม
เฮอร์ชี่ แต่พ่อกรคือ
<laughs> เหมือนกัน
เหมือนกัน
เพื่อผมนะเพื่อที่
อันนี้
อันนี้รส
sea salt อย่าฉีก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 อ่ะ
เกลือทะเล
มันหักเป็นแท่งได้อะ
หัก โอเค
เป็นบาร์ได้อะ
ลองดูสิ
นี่อันนี้แช่
ไหนพ่อกินดูสิอันนี้รส sea salt นะ
ได้
เกลือทะเล <laughs> อะไร
กินไปเถอะ
เจรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกอร่อย
อร่อยไหม
มันก็คือช็อกโกแลต
มันคือ
คือ
มันมีความเค็ม
พอกินไปสักพักหนึ่งเหรอ
ก็
ใช่
มีความเค็มพอเคี้ยวมีความเค็ม จริง
อืม
ถ้าให้ความเป็นธรรมนะคือด้วยความที่ลิ้นเราไม่ถึงหรือว่ายังไงไม่รู้นะ
ใช่
ก็แอบเป็นช็อกโกแลต
เออไม่แต่มันพิเศษตรงที่พอเคี้ยวไปสักพักอะมันจะเค็ม นิดนึง
ใช่
อันนี้คือ sea salt นะอ่ะ จะเริ่มจะเอาอีกสักอันไหม
อืม
แบบชิมอีกสักอันไหม
เขาบอกว่ารสดีน่ะไอ้ดีนเช็ดนัดอะไรดีนอะอันเนี้ยอร่อยเออเนี่ย
ดิสนัท
คือพ่อก่อนเนี่ยไม่ใช่คนที่ลิ้นเทพเนาะ
อืม
ก็ไม่รู้เลยว่ามันต่างยังไง
มันต่างยังไงเนาะ
แต่ดีเจเขาเป็นคนที่ทำอาหารเขารู้ว่า texture สัมผัสเป็นยังไงเนาะ
ดิสนัท
เห็นหลายๆรีวิวบอกว่าอันเนี้ยอร่อยอันเนี้ยอร่อย
เอาไว้แชร์คนอื่น
อ่า
ส่วนอันล่ากินเอง
กินเอง
โอ้
ไหนลองดูครับ
เจลองดู รสชาติเป็นไง
เดี๋ยว
ชิมคำแรกยังไม่รู้เลย
คือแบบรสชาติเนยถั่วครับ
อืม
อืม
ก็
อร่อย
อันละ360เนาะ
อืม <laughs> ต้องกินให้ได้สักปีนึง
เฮ้ยอันนี้อร่อย เดี๋ยวก็มารีวิวอีก3รสที่เหลือ
อีก 3รสที่เหลือ
ซึ่งมีรสอะไรบ้างนะอัลมอนด์
อัลมอนด์ช็อกโกแลต original แล้วก็ milk chocolate
รสชาติมันเป็นช็อกโกแลตแบบออกโกโก้ อันนี้มันจะมีรสชาติของความเป็นนม แต่ว่าอร่อย นี่รสอัลมอนด์ ข้างในเนี่ย มันมีตัวเนื้ออัลมอนด์อยู่ มันได้รสชาติของอัลมอนด์ อร่อย สำหรับผมเนี่ย ผมชอบรส crunch นะครับ เพราะว่ามันมีความกรอบอยู่ข้างในแบบ คล้ายๆแบบซีเรียลเลยนะครับ ซึ่งผมชอบมากๆ แล้วใครอยาก ชิมรสไหนเนี่ย ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับ
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
า
ย
ย
ย